สวัสดีครับท่านผู้ชม กลับมาพบกับ Highway News พร้อมกับข่าวสารการดำเนินงานของกรมทางหลวงเช่นเคยครับ วันนี้เราอยู่ในกรุงเทพมหานคร เพื่อมาติดตามการก่อสร้างสะพานข้ามแยกโรงพยาบาลนพรัตน์บนทางหลวงหมายเลข 304 หรือถนนรามอินทราครับสำหรับสะพานแห่งนี้ก่อสร้างตามแนวถนนรามอินทรา ข้ามจุดตัดทางเข้าโรงพยาบาลนพรัตน์และข้ามแยกสวนสยาม เป็นสะพานคอนกรีตคู่ แบ่งแยกทิศทาง ขนาด 4 ช่องจราจรไปกลับ ความยาวของสะพานรวมเชิงลาด 473 เมตร โดยมีการเว้นพื้นที่ตรงกลางสะพานไว้ รองรับการก่อสร้าง โครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพู ช่วงปากเกร็ดมีนบุรี ซึ่งขณะนี้การก่อสร้างในส่วนงานโยธาแล้วเสร็จเกือบทั้งหมด สามารถเปิดการจราจรชั่วคราว บนสะพานทั้งสองฝั่ง เพื่อบรรเทาปัญหาการจราจรติดขัดได้แล้ว เหลือเพียงการทาสีตีเส้นจราจร งานติดตั้งอุปกรณ์อำนวยความปลอดภัย และงานเก็บรายละเอียดเพิ่มเติมขั้นสุดท้าย ซึ่งจะเสร็จสมบูรณ์ 100% ภายในวันที่ 24 ธันวาคม 2561 ครับทั้งนี้ในระหว่างการก่อสร้าง กรมทางหลวงขออภัยประชาชนในความไม่สะดวก เนื่องจากโครงการนี้ก่อสร้างในเขตเมือง ซึ่งกรมทางหลวงได้บริหารจัดการการจราจรร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่ เพื่อแก้ปัญหาการจราจรระหว่างการก่อสร้างอย่างเต็มที่ เมื่อโครงการนี้แล้วเสร็จจะช่วยแก้ปัญหาการจราจรติดขัดบนทางหลวงหมายเลข 304 หรือถนนรามอินทราได้เป็นอย่างดี รวมถึงสนับสนุนการคมนาคมขนส่งสินค้ารองรับการเดินทางของประชาชนจากกรุงเทพไปสู่จังหวัดในภาคตะวันออก สนับสนุนการพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออกหรือ EEC และที่สำคัญสุดจะช่วยส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดีให้แก่ประชาชนอีกด้วยครับ